โอเคมาแล้ว อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าสู้สู้กับบอทนะ เหมือนเกมเล่นคนเดียวอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร solo play เออมันมีกิจกรรม solo play อันนี้เรากำลังสู้กับทีมของ ซินเทียอยู่ ซินเทียก็คือชิโรเนะนะ พี่เข้มไม่รู้ว่าภาพมันกระตุกนี่เพราะว่า เพราะว่าคอมพี่เข้มมันไม่ถึงหรือว่ายังไง อุ้ยมันหยอดมันหยอด อืมมันหยอดไป อืมมันหยอด ไปเอาฮิโตคังเงะนี่แม่งหยอดจังวะ เฮ้ยมันมามันมา มันมา มามันมา มาเจอกัน เฮ้ยมันมามันมา เฮ้ยมันมากันตึมเลยอะ เฮ้ยมันมากันตึมเลยทำไงดีอะ อืมนี่ เอาเอาเอาเต่าดิ หมั่นไส้ว่ะ ไปช่วยเลนบนดิ ทำอะไรกันอยู่วะน่ะ เออ ทำไมมันทำไมมันกระตุกกระตุกอ่ะ นั่นไงนั่นไงกระตุก เอาเลนบนหรือเอาเลนล่างก่อน คือโซโล่เกมนี้มันแบบมันโซโล่จริงๆเหมือนกูเล่นอยู่คนเดียวอะ โอเค เอาเลนบนก่อนละกันนะ มันมาแล้ว พี่คิดว่าเลนล่างมันน่าจะเสร็จมันว่ะ ไปไปมันมันไปเลนล่างกันแล้ว เห็นไหมเห็นไหมเลนล่างอ่ะ เนี่ยพอพี่เข้มมาบนเลนล่างก็เสร็จมัน พอไปพอไปเลนล่าง เดี๋ยวเลนบนก็เสร็จมัน คือไม่มีความพอดีสักอย่าง เป็นเพราะบอทมันไม่ค่อยให้ความร่วมมือเราด้วยแหละ ไม่ไม่ใช่บอททีมตรงข้ามโหดนะ บอทเราอากาศ Solo player คือโซโล่จริงๆ อย่าไปคิดพึ่งพาพึ่งพิงบอทที่ไหนนะ บอททีมเราจะเล่นแบบ มันจะโยนเกมอ่ะ เฮ้ยทำไมมันกระตุกอะเมื่อกี้พี่เข้มเล่นอีกเกมหนึ่งก็ไม่กระตุกขนาดนี้ หรือว่าเกมนี้ต้องเล่นแบบ handheld เท่านั้น อย่ามา เออ ต้องอย่างนี้ เลนล่างเราแตกไปแล้ว เราต้องระวัง ไปไปดิ ไปดิ ไม่ป้องกันล่ะ ไม่ป้องกันล่ะ ปุรินนะ โมเดลฟาไม่ใช่ไหม ตาถั่วมาก คือแบบเห็น เห็นว่าแบบอีกฝ่ายไปชิดป้อมแล้ว ยังฟาร์มอยู่อ่ะ นี่แหละ เล่นคนเดียว เล่นคนเดียวจริงๆ บอทในทีมเราจะป่วงจะอย่างนี้ตลอด คราวนี้เหมือนเลนล่างจะเกิดก่อน ไปเลนล่างก่อนแล้วกัน อย่ามา อย่ามา มันมาเยอะว่ะแล้วแบบ พี่เข้มรู้สึกว่าจอพี่เข้มมันยังกระตุกอยู่เลยอ่ะ อืม เอ้า ยังไม่ไป โอเค เลนล่างไปแล้ว ไปหยอดไหมหรือจะไปเลนบน ไปช่วยเลนบนดีกว่าไป พอดูแล้วเพื่อนร่วมทีมของเรานี้ ไม่เท่าไหร่ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อะ มันกำลังไปนัวกันเลนบนแล้วเลนล่างหยอด หยอดจ้า เดี๋ยวเราช้า เดี๋ยวโรตอมมันจะค่อยๆเดินเข้าไป และไอ้ โอ้ยทีมตรงข้ามมันบุกไปถึงบ้านเราเลยว่ะ แม่งมันเอาจริงว่ะเดี๋ยวนะ มันไม่กันโรตอมเลยว่ะ มันไม่กันโรตอมเลยมันมามันมันเข้ามาทำไมอ่ะ มันเข้ามาทำไมอ่ะประตูยังไม่เปิดไม่ใช่เหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยประตูเลนเนี่ยยังไม่เปิดเลยไม่เหรอ อะไรวะ เมื่อกี้งงนี่ไงนี่ไงนี่มันมาแล้ว นี่เข้มเลเวลเท่าไหร่แล้วโอ้ยเลเวลตันแล้วนี่ เลเวลตันแล้วต่อไปนี้ไปไล่คิวฝ่ายนู้นดีกว่าไม่ให้มันเกิด อย่ามากระตุกตอนนี้คนเขากำลังเล่นเกมมันเพลินอยู่ มันเป็นเพราะว่า capture card ไม่ดีเหรอหรือคอมพี่เข้มมันกากมันก็เลยรับภาพไม่ไหว มันเกี่ยวไหมหรือมันเป็นที่เครื่องเกม เพราะว่าเครื่องเกมมันรับ เกมไม่ไหวหรือเปล่า ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ชึบอืม เร็ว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 หมดเวลาแล้วทั่วให้เออมันต้องแบบนี้ มาเร็วมังกรมาแล้วมันร้องติ้วนิ้วแล้ว เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วระวัง เฮ้ยเร็ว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  โอ้ยมันมาแล้ว เร็วเร็วเร็วไปหยอดไปหยอดไปหยอด ไปเลยไปหยอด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 ไปดิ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  หยอดหยอดหยอด มา ใครใช้อันติอยู่แถวนี้ ทำไมมันกระตุกอย่างนี้เนี่ยพี่เข้มเล่นไม่ได้นะ อืมมันเลยไปตีตัวนู้นกูหยอด เฮ้ยมันฟาดพี่เข้มทุ่มลง ยังไงดี ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปหยอดไปหยอด เดี๋ยวแพ้หรอก เร็วสิหยอดมันสิ เฮ้ย จะแพ้ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไม่มันกระตุกเองหวัดดีด้วยคุณเอกสิทธิ์ ดูคุณเอกสิทธิ์เข้ามาทักทายกันนะบอกว่า ผมว่ามันกระตุกกระตุกนึกว่าเน็ตผมเจ๊งเออ ผมเล่นเกมนี้แล้วมันกระตุกอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ หรือว่า หรือว่ามัน Nintendo Switch ผมมันเก่าแล้วหรือเปล่า หรือว่าสเปคมันไม่ได้เพิ่มหรือว่ามันร้อน ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ไม่ชนะแล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแต้มก่อนเดี๋ยวดูแต้มก่อน นี่เราได้สามร้อยเราเกินเราเกินเราได้ เราได้แต้มเกินนี่เราได้ damage ร้อยยี่สิบเราได้เกินเราได้เกิน นี่ไงที่เราทำภารกิจอ่ะเดี๋ยวกลับไปดูภารกิจกันว่าสำเร็จบรรลุล่วงไปได้กี่อันนะโอ้ย mission ได้สองอัน win หนึ่ง battle score ร้อยเดี๋ยวนี่ mission อีกอันหนึ่งคือใช้ super jump สอง time ใครจะไปนั่งใช้ เนี่ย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 เดี๋ยวคอยดูนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ไงเราได้รางวัลแล้ว เราทำภารกิจวันนี้เสร็จแล้ว นี่ไงอันบนเราทำเสร็จหมดแล้ว Solo Challenge Format Knockout ยี่สิบโปเกมอนศัตรู เออรอบเดียวเราได้ยี่สิบตัวเลยแสดงว่าเมื่อกี้พี่เข้มคิวไปมากกว่ายี่สิบตัว Win one time by สองร้อย point or more ก็คือชนะให้ได้มากกว่าสองร้อย point เมื่อกี้เราได้สามร้อย นี่ให้ทำ damage มากกว่า สามหมื่น เมื่อกี้พี่เข้มทำได้เท่าไหร่ หกหมื่น อันนี้อันนี้ Solo Challenge Battle using Pokemon All Rounder พี่เข้มไม่ถนัด All Rounder ว่ะ ถนัด Attacker มากกว่า แล้วมันให้เราเปลี่ยนเป็น Attacker ไม่ได้ไง แล้วมันกระตุกอย่างนี้ใครมันจะไปเล่น All Rounder อ่ะบ้าบ้าบอ พี่เข้มเล่นเกมอื่นก็ไม่เห็นกระตุกไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นที่ Capture Card หรือเปล่า หรือเป็นที่เครื่อง Nintendo Switch มันเก่า เดี๋ยวรับรางวัลก่อนรางวัลรายวันเนี่ย มีไหมรางวัลรายวันนะเอามาหน่อยสิขอ มันมันมันแบบมันกระตุกนะมันช้ามากบางทีเวลากดมันไม่ไปตามอ่ะ พี่เข้มก็รู้สึกว่าการใช้แบบ โอ๊ยกดผิด การใช้ Nintendo Switch เล่นโปเกมอน Unite นี่เป็นอะไรที่แบบ เหมือนเสียเปรียบอะเหมือนเครื่องมันช้าในตัวของมันอยู่แล้วอะ ถ้าเล่นกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆอะมันมันน่าจะโหดอยู่นะ อืมพี่เข้มรู้สึกว่าพี่เข้มอะ ไปไม่ได้กับเกม MOBA คุณเอกสิทธิ์มีเกม MOBA แนะนำพี่เข้มไหมนอกจาก ไอเกมเนี้ย คือเกมนี้มัน toxic นะ พี่เข้มเห็นบางคนอ่ะมันเล่นป่า แล้วแบบมีคนอื่นอ่ะเผลอไปตีตัวในป่า สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม ไอคนที่เล่นป่ามันโยนเกมเลยอ่ะแล้วมันก็ตีตีโปเกมอนฟาร์มฝั่งตัวเองแล้วมันก็ไม่ทำอะไรเลยคนอื่นเขามาเข้า fight กันมันก็ไม่มา fight เนี่ย toxic แล้วมันก็มีคนบางคนน่ะแบบตั้งใจโยนเกมอ่ะอยู่ดีๆก็แบบ เอ เอฟ เค ก็หายไปอย่างเงี้ย เนี่ยก็ toxic แล้วมันก็จะมีพวกแบบ เปิดไมค์แล้วก็พูดคำไม่ดีไม่ดีอ่ะพวกเนี้ย toxic พี่เข้มว่าเกม MOBA เกมอื่นน่าจะไม่ toxic เท่านี้นะ พี่เข้มก็จะชอบเล่นตัวที่แบบว่าเนี่ยมันเป็นประมาณนี้แบบเก็กโคงะที่พี่เข้มเล่นเมื่อกี้เนี้ยแล้วก็จะเป็นแนวตีไกลๆหรือไม่ก็ตีไกลๆแต่ว่าวิ่งหนีให้ปักป้อมให้ตัวอื่นยิงแทนอะไรแบบเนี้ย พี่เข้มอ่ะเคยเล่นเกมนึงมันมีมันชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่เล่น MOBA คน toxic เยอะห้าสิบห้าอ้าวเหรอ เอ้าทำทำไมอ่ะ พี่เข้มว่าเกมโปเกมอนนะ toxic เยอะนะแต่ว่าเนี่ยจะไปหาเล่นเกมอื่นจะได้ไม่ toxic ไง มันจะได้ไม่เจอ toxic ไงไปเล่นเกมอื่นกัน เดี๋ยวรับรางวัลก่อนวันนี้ไม่ได้รับเลย เห็นไหมมันช้าๆพี่เข้มกดแล้วแบบมันไม่ค่อยไปมันไม่ค่อยโหลดอะไรเลย มันไม่ค่อยกระเตื้องเลย เห็นไหมมันไม่ค่อยกระเตื้องเลย มันโหลดช้ามาก อันนี้มันเป็น Nintendo Switch อยู่แล้วนะ ตอนนี้มันไม่ค้างแล้วอะแสดงว่ามันอยู่ในเกมแล้วมันค้าง แปลว่า แปลว่าเกมเกมโปเกมอนนะมีปัญหา เพราะเมื่อกี้เล่น Bomberman ไม่ค่อยมีปัญหานะ ไม่ค่อยค้างนะ ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ค่อยค้างไม่ค้างเลย แสดงว่าการต่อออกจอของโปเกมอนเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาว่ะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมอื่นดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ามันจะค้าง ค้างค้างกระตุกกระตุกไหม ใช่ไหม